วันนี้นะครับปรับตัวลดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งราคาทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยทองคำแท่งเนี่ยรับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ทองคำรูปพรรณนะครับ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ รับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบสาม บาท ขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท โดยตลอดทั้งวันนะครับของวันนี้นะ ราคาลดลงไปแล้วนะครับ สามร้อย บาท หันมาดูที่เงินบาทไทยบ้างนะครับ ราคาณตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้าเจ็ดแปด ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็ยังมีความอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะ โดยแนวต้านเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับค่าเงินบาทไทยในตอนนี้ มาดูที่ Gold Spot นะครับ ราคาณตอนนี้อยู่ที่ สองสามห้าหกจุดห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัดมาที่ราคาทองคำรูปพรรณ โดยทองครึ่งสลึงราคา ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ทองหนึ่งสลึงราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบแปด บาท ทองสองสลึงห้าสิบสตางค์ราคา สองหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองหนึ่งบาท ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ราคาทองแม่ทองสุก ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อเข้า สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่ทองสุก ซื้อเข้า สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท ขายออก สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสอง บาท ราคาทองหัวเส้งเฮง ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท รับซื้อ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ทองคำรูปพรรณ ขายออก สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อ สี่หมื่นห้าร้อยเจ็ด บาท จุดห้าสิบสอง สตางค์ ทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท รับซื้อ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท ราคาทองออโรรา ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รับซื้อ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ทองรูปพรรณ รับซื้อ สี่หมื่นห้าร้อยแปด